การพัฒนาระบบสุขภาพระดับอำเภอ ด้วยกรอบ Six Building Blocks Plus One เป็นเสมือนจุดตั้งต้น และทางเดินของการพัฒนา และเป็นหลักประกันความยั่งยืนของการพัฒนา เพราะจะทำให้เกิดการพัฒนาในเชิงระบบอย่างเป็นขั้นตอน โดยมีองค์ประกอบต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง Leadership and Governance ภาวะผู้นำและการอภิบาลระบบ หมายถึง คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ หรือพชอ ในฐานะของตัวแทนที่จะเป็นผู้นำให้ทุกภาคส่วนในอำเภอ โดยจะทำหน้าที่ร่วมกันพิจารณาเลือกประเด็นปัญหา หรือประเด็นด้านการพัฒนาสุขภาพ จากข้อมูลเชิงประจักษ์ มีการกำหนดกลยุทธ์ และมีมาตรการในการสร้างสุขภาพที่คาดหวังความสำเร็จได้ รับผิดชอบในการบริหารจัดการ บูรณาการทุกภาคส่วนให้เกิดการเชื่อมประสานการทำงานร่วมกัน ในระบบสุขภาพที่ส่งผลให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ รวมถึงการกำกับ ดูแล ควบคุม และประเมินผลสำเร็จของกลยุทธ์มาตรการค่ะ สอง Service Delivery การจัดบริการสุขภาพ และการดำเนินงานด้านสุขภาพ เป็นการกำหนดรูปธรรมของกลยุทธ์ มาตรการในการแก้ปัญหา หรือการพัฒนาบริการด้านสุขภาพ โดยกำหนดจากหลักการทางวิชาการ และมุ่งจัดการกับสาเหตุของปัญหาอย่างครอบคลุม เลือกวิธีการที่มีประสิทธิผล ที่สามารถคาดหวังว่าจะแก้ปัญหาได้ และต้องเป็นวิธีการที่เชื่อมโยงกัน ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยมุ่งผลลัพธ์สำคัญคือ การมีสุขภาพที่ดีของประชาชนค่ะ สาม Health Workforce กำลังคนด้านสุขภาพ คือการบริหารจัดการบุคลากรทั้งหมดที่ปฏิบัติงาน เพื่อเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนให้เกิดผลของการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งหมายถึงทั้งคนที่ทำงานในภาคส่วนสาธารณสุข และนอกภาคสาธารณสุข เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาชน รวมถึงอาสาสมัครประเภทต่างๆ โดยคำนึงถึงกำลังที่เพียงพอต่อการดำเนินการ ทักษะที่เหมาะสม และประสานการทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีมค่ะ สี่ Information System ระบบข้อมูลสารสนเทศ คือการสร้างระบบที่ดีให้มีข้อมูลสารสนเทศ ที่สามารถนำไปใช้ประกอบการจัดบริการสุขภาพ และการดำเนินงานด้านสุขภาพ รวมถึงใช้ในการพิจารณาบริหาร ติดตาม กำกับการดำเนินงาน และการตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญ เช่น การกำหนดหรือปรับเปลี่ยนมาตรการ ตัดสินใจในเรื่องการจัดกำลังคน หรือในเรื่องการเงินการคลังเป็นต้นค่ะ ห้า Financing and Resource การบริหารจัดการงบประมาณ การเงินการคลัง รวมถึงทรัพยากรอื่น ๆ เป็นการจัดการเพื่อทำให้เกิดความพร้อม ในการจัดบริการด้านสุขภาพ ที่มีการใช้จ่ายอย่างคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ โดยเป็นการจัดการทั้งในส่วนของหน่วยงานภาคสาธารณสุข และหน่วยงานนอกภาคสาธารณสุข รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ หก Access to Essential Medicine and Health Technologies การเข้าถึงยา ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ วัคซีน เทคโนโลยีด้านสุขภาพ โดยคำนึงถึงกลไกที่เอื้อต่อประชาชน ระบบการจัดหาที่ประกันความเพียงพอเหมาะสมค่ะ รวมถึงระบบการให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน ในการเลือกใช้เทคโนโลยีด้านสุขภาพที่จำเป็น มีความปลอดภัย มีคุณภาพและคุ้มค่ากับราคาค่ะ และบล็อกสุดท้ายนะคะ บล็อกที่ เจ็ด Community Health System ระบบสุขภาพชุมชน ระบบสุขภาพชุมชนหมายถึง ประชาชนในชุมชนได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสุขภาพในระดับอำเภอ ร่วมคิด ร่วมมือดำเนินการ เข้ามามีส่วนร่วมในด้านต่างๆ ซึ่งสำหรับบริบทของประเทศไทยนั้น ระบบสุขภาพชุมชน ถือว่ามีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาสุขภาพของคนไทยเป็นอย่างยิ่งค่ะ